ฟังด่วนทัพช้างศึกทีมชาติไทยครั้งนี้เอาจริงโคตรพร้อมซ้อมเกือบ 10 วันเจอจีนมันแน่ อิชิอิตั้งเป้า 6 แต้มเต็มผ่านเข้ารอบ ด้านแข้งไทยโคตรพีค 7 ทีมระดับโลกแย่งกันดึงตัวไปร่วมทัพเกิดขึ้นได้ยังไงติดตามในคลิปนี้นะครับสวัสดีครับขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยคลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของวงการฟุตบอลไทยกันแต่ช่วงแรกนะครับแนะนำนี่เลยเปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆโปรตีนเน้นๆนะครับเกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปในช่วงแรกก่อนจะไปพูดถึงเรื่องราวของทีมชาติไทยผมมีข่าวที่ฮือฮาของวงการฟุตซอลไทยมาฝากกันเป็นเรื่องราวของเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซานะครับสุดยอดดาวยิงฟุตซอลทีมชาติไทยที่ในฤดูกาลล่าสุดเจ้าตัวไปโชว์ฟอร์มโหดในลีกสเปนมานะครับ ลงเล่นให้กับคอร์โดบาแล้วก็พาทีมรอดตกชั้นลงไปเนี่ย27 นัด ตัวจริง 16 สำรอง 11 ยิงไป 13 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์นะครับก่อนที่ล่าสุดเนี่ยเขาจะหมดสัญญากับคอร์โดบา ที่ยืมตัวมา 2 ปีใช่ไหมแต่มูฮัมหมัดเนี่ยก็ประกาศชัดเจนว่า จะค้าแข้งในลีกยุโรปต่อไปแน่นอน ตอนนี้มูฮัมหมัดกลายเป็นนักฟุตซอลที่เนื้อหอมสุดๆครับคุณผู้ชม ตามรายงานของเอเย่นส่วนตัวของมูฮัมหมัดอย่างบริษัท 17 Plus Project เนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้มี 7 สโมสรยักษ์ใหญ่ในยุโรป กำลังให้ความสนใจและพูดคุยที่จะดึงตัวมูฮัมหมัดไปร่วมทีมนะครับ 7 สโมสรเนี่ยมีสโมสรแรกคือบาร์เซโลนานะครับแชมป์ลีกสเปน 7 สมัย นี่ก็สนใจในตัวของมูฮัมหมัด เปามาฟุตซอลเจ้าของแชมป์ยุโรป 2 สมัยติดทีมล่าสุดก็สนใจ นอกจากนี้ยังมีเอลโปโซมูเซียแชมป์ลีกสเปน 5 สมัย แล้วก็มีทีมดังๆอย่างเจนพาลาโซอินเทอริเออร์ วีน่าวันเดเปนัส รวมไปถึงจิมบี้กาตาเกนานี่คือทีมอันดับ 5 ในลีกสูงสุดของสเปนแล้วก็มีหนึ่งทีมที่มาจากลีกเบลเยียมคืออันเดอร์เลดนะครับ นี่คือทีมแชมป์ลีกสูงสุดของเบลเยียม มี 7 ทีมที่ยื่นข้อเสนอมาให้เอเย่นของมูฮัมหมัดพิจารณาตอนนี้เขากำลังพิจารณาอย่างถี่ถ้วนจะเลือกข้อเสนอที่ดีที่สุดให้กับดาวยิงทีมชาติไทยคนนี้ครับคุณผู้ชมก่อนที่ล่าสุดมีอัปเดตอย่างต่อเนื่อง สื่อประเทศสเปนหลายสำนักที่ทำเกี่ยวกับฟุตซอลเนี่ยออกมาเปิดเผยว่า 7 ทีมที่สนใจในตัวมูฮัมหมัดเนี่ยล่าสุดเหลืออยู่ 1 ทีมที่มีโอกาส เป็นไปได้มากที่สุดในการดึงตัวมูฮัมหมัดไปร่วมทีมนะครับ เขาบอกว่าทีมที่เป็นเต็งที่สุดตอนนี้คือทีม กาตาเฮนากำลังจะปิดดีลคว้ามูฮัมหมัดไปร่วมทัพในฤดูกาลหน้า รายละเอียดสัญญาตอนนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่ยังไม่ขอเปิดเผยเขาบอกว่ากาตาเฮนาเนี่ยเป็นสโมสรที่ให้การ support มูฮัมหมัดมากที่สุดโดยเฉพาะเรื่องของโอกาสลงสนามคือพูดง่ายๆว่าไปกาตาเฮนาเนี่ยมูฮัมหมัด จะได้รับโอกาสในการเป็นแนวรุกเบอร์ต้นๆของทีม เอาสิครับรอดูแล้วกันติดตามนะผมดูมูฮัมหมัดเคยเปิดเข้าไปดูในลีกฟุตซอลสเปน เล่นอย่างกับนักฟุตซอลสเปนนะ คือบังยิงทำเองได้หมด นี่ผมบอกเลยนี่คืออนาคตของฟุตซอลไทยอย่างแท้จริง เดี๋ยวเขาจะไปพร้อมเฉิดฉายในฟุตซอลโลกด้วยสำหรับมูฮัมหมัดอุสมานมูซา ประทับใจนะกับการที่นักเตะไทยหนึ่งคนมีข่าว กับทีมระดับโลกทั้งนั้นและเดี๋ยวรอน่าจะมีการเซ็นสัญญาเปิดตัวอย่างเป็นทางการกาตาเฮน่าเนี่ยโอ้โหเป็นทีมที่ บอกเลยนะครับว่าเป็นทีมดังในลีกสเปนปีที่แล้วจบอันดับ 5 ด้วยกัน ระบบดีเดี๋ยวรอติดตามนี่ก็คือเรื่องของมูฮัมหมัดที่มาอัปเดตนะครับอยากให้ติดตามให้ดีนะเพราะว่านี่คืออีกหนึ่งคนที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับวงการกีฬาไทยนะครับ ปีที่แล้ว 13 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์ในลีกสเปนนี่ไม่ธรรมดานะเว้ยเจ๋งมากๆนะครับมีข่าวของมูฮัมหมัดมาฟังกันคุณผู้ชมคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้ามากันหน่อยนะครับจากนั้นผมขอขยับไปพูดถึงเรื่องราวของทัพช้างศึกทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับหลังจากประกาศรายชื่อเมื่อวานนี้ล่าสุดก็เรียกได้ว่าต้องเดินหน้าต่อแล้วนะครับตอนนี้เตรียมความพร้อมให้ดีที่สุดเพื่อจะไปเจอจีนและสิงคโปร์นะครับ โดยทีมชาติไทยของเราในครั้งนี้เนี่ยเรียกมา 27 คนในการไป เจอจีนกับสิงคโปร์แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครถอนหรือเปล่าเพราะก็มีข่าวมาว่าจะมีนักเตะถอนเพราะมีอาการบาดเจ็บ ก็รอติดตามนะครับแต่การที่ไทยจะไปเจอจีนและสิงคโปร์ในครั้งนี้เนี่ยต้องยอมรับนะครับว่าอิชิอิ ได้มีเวลาในการเตรียมทีมก่อนเจอจีนเนี่ยเยอะกว่าหลายครั้งนะครับคุณผู้ชม อย่างที่ทราบ FIFA Day เนี่ยมันจะเริ่มวันที่ 3 ใช่ไหมแต่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยได้เวลาเตรียมทีมเก็บตัวฝึกซ้อมตั้งแต่วันที่ 29 แล้วก็สมาคมกีฬาฟุตบอลเนี่ยเขาก็เลื่อนโปรแกรมฟุตบอลถ้วยรอบชิง 2 รายการไปหลังโปรแกรมทีมชาติแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยได้โฟกัสทีมชาติเต็ม 100% นะครับนี่คือสิ่งที่อิชิอิ เรียกได้ว่ายิ้มเลยก็จะซ้อม ประมาณ 7-8 วันครับก่อนจะเจอจีนซึ่งถือว่ามีเวลาฝึกซ้อมเยอะนะจะซ้อมตั้งแต่วันที่ 29 ครับคุณผู้ชม 29 30 31 1 2 เดินทาง 3 4 5 ซ้อมที่จีนโอ้มีเวลาเยอะผมว่าการเตรียมทีมครั้งนี้เราดีมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือการมาซ้อมในครั้งนี้อิชิอิได้ซ้อมเกือบ full team ตั้งแต่วันที่ 29 คุณผู้ชม เพราะว่าสุพนัทเหมือนตาเดินทางมาสมทบตั้งแต่วันที่ 29 เพราะฉะนั้นเรียกมา 27 คนเนี่ยอิชิจะได้ซ้อมเต็มๆ 25 คนเลย เหลือแค่เอเลียสดอลลอกับสุภโชคที่ตามมาสมทบ อาจจะช้าหน่อยแต่ก็เป็น 2 คนที่เล่นต่างประเทศลงมาแล้วใช้งานได้เลย เอเลียสน่าจะมาวันที่ 1 ส่วนสุภโชคมาวันที่ 3 เพราะฉะนั้นเนี่ยเฮ้ย การเตรียมทีมถือว่า ได้เต็มๆอ่ะ คราวนี้อิชิได้ใส่แท็กติกวิธีการ ผมว่าเจอจีนกับสิงคโปร์สนุกแน่ เพราะอิชิอิ ก็ตั้งใจจริงๆอ่ะ และอย่างที่บอกอ่ะการเลือกตัวผู้เล่นแน่นอนมันไม่มีใครถูกใจแฟนบอล 100% หรอก แต่เราก็ต้องเคารพการตัดสินใจของโค้ชแล้วเราก็ต้อง move on แล้วก็ต้องมาเชียร์ทีมชาติไทยกันแล้วตอนนี้ครับคุณผู้ชม ก็ต้องยอมแล้วว่าน่าติดตามเพราะอย่าลืมว่าอิชิอิก็เคยทำทีมชาติไทย บุกไปเสมอเกาหลีถึงโซลเวิลด์คัพสเตเดียมมาได้นะเว้ยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ ผมว่าอิชิเขาเชื่อมั่นในขุมกำลังเชื่อมั่นในตัวผู้เล่นที่เขาเลือกมาอยู่ที่ผลงานล้วนๆตอนนี้นะครับ อย่างที่บอกถ้าเกิดชนะและผ่านเข้าสู่รอบ 18 ทีมสุดท้ายได้เนี่ย ชื่อเสียงอิชิอิจะได้รับการยอมรับ แฟนบอลไทยจะชาบูว่านี่คืออีกหนึ่งโค้ชที่ดีที่สุดของฟุตบอลไทย แต่ถ้าเกิดไม่ได้ไปต่อแล้วแพ้ขึ้นมา คำวิจารณ์มันก็จะมา นี่คือเรื่องปกติ ของวงการบอลนะครับ เพราะฉะนั้นก็รอดูแล้วกัน ซึ่งอิชิประกาศชัดเจนครับคุณผู้ชมก็บอกว่าในเกมเจอจีนกับสิงคโปร์ทีมชาติไทยต้องการ 6 คะแนน และจะทำให้ได้ ตอนนี้นักเตะทุกคนพร้อม การเข้าแคมป์หลังจากนี้จะเข้มข้น ทุกคนต้องเตรียมความพร้อมให้ตลอดเวลาสำหรับนักเตะไทยเพื่อโอกาสในการลงสนาม เขาบอกว่า 2 เกมหลังจากนี้ทีมชาติไทยจะต้องคว้าชัยชนะทั้ง 2 เกม ตอนนี้ก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยช่วยกันเชียร์และก็ส่งกำลังใจให้กับทัพช้างศึกทีมชาติไทยกันเยอะๆก็ช่วยเชียร์กันนะครับสำหรับทีมชาติไทยของเรา ไม่ง่าย เพราะว่า โอกาสเข้ารอบจริงๆมันยังอยู่ในมือเราถ้าเกิดเราบุกชนะจีนได้เนี่ยโอกาสเข้ารอบอยู่ในมือเราเต็มๆเลยไม่ต้องพึ่งทีมอื่น แต่ถ้าเกิดเราเสมอจีนเนี่ยมันต้องไปลุ้นให้เกาหลีใต้ชนะจีนแล้วเราต้องชนะสิงคโปร์เยอะๆซึ่งตอนนี้ประตูได้เสียของเรามันลบไงส่วนจีนเขาบวกอยู่ ซึ่งมันก็เหนื่อยมากขึ้นแต่มันก็มีโอกาสแต่ถ้าแพ้ทุกอย่างจบ ผมไม่อยากให้การแพ้เกิดขึ้นผมอยากให้เราได้ลุ้นต่อจนถึงนัดเจอสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นก็ช่วยเชียร์กันนะครับย้ำอีกครั้ง เจอจีนวันที่ 6 มิถุนายนนี้ 1 ทุ่ม ขณะที่เจอสิงคโปร์ 11 มิถุนายนนี้ 1 ทุ่มครึ่งที่ราชมัง ติดตามรับชมกันนะครับ ให้กำลังใจทัพช้างศึกทีมชาติไทยกัน เดี๋ยวมีข่าวทีมชาติไทยช่วงนี้ก็จะมาอัปเดตกันบ่อยๆ ใน YouTube ของต้องซุยนะครับอ่ะคลิปนี้คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์เข้ามาแลกเปลี่ยนเข้ามาพูดคุยกันได้ เปิดพื้นที่คอมเมนต์แบบจัดเต็ม แล้วก็แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเนพัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเนพัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วยไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กับ YouTube ต้องซุย มุ่งสู่ 200,000 sub ไปด้วยกันฝากคุณผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้ไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ